คำว่า comedone เนี่ยคือสิวอุดตันใช่ไหมครับ แล้ว microcomedone เนี่ยคืออะไรครับ
Microcomedone ก็คือกำลังจะพัฒนาต่อไปเป็น comedone นั่นเองนะคะ เป็นระยะที่แบบซ่อนอยู่นะคะ เริ่มมีการอุดตันนิดๆ ก็คือกลไกของการเป็นสิวเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเนาะมันมี 4 อันใช่ไหม เรื่องของมีเคราตินที่ไปอุดตันนะคะ มีการผลิตน้ำมันที่เยอะไปสะสมในรูขุมขนเนาะ แล้วก็มีเรื่องของเชื้อแบคทีเรียที่เสียสมดุลนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการอักเสบเนาะ microcomedone เนี่ยคือเน้นหลักคือตัวแรกนะคะ เริ่มมีการผสมของเคราตินกับไขมันเนี่ยมาสะสมเป็นการอุดตันนิดๆ แต่ว่าตาเนี่ยยังมองไม่เห็นนะคะ ถ้ามีสิ่งกระตุ้นสะสมไปก็จะเปลี่ยนไปเป็น comedone หรือว่าสิวหัวขาวสิวหัวดำสิวอุดตันนั่นเองนะคะอันไหนบ้างก็คือ 1 คือภาวะ acne cosmetica นะคะ ก็คือสิวอุดตันจากพวกเครื่องสำอางนะคะ เวลาเราใช้เครื่องสำอางที่เสี่ยงอุดตันเนี่ย มันจะค่อยๆ ฟอร์มตัวเป็น microcomedone ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแสดงอาการออกมาเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบตามมาทีหลังนะคะ ซึ่ง process ตรงเนี้ยมันเลยค่อนข้างนานเนาะ คือประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ ส่วนอีกอันนึงคืออะไร คือเวลาที่ใช้กลุ่มยากลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มทาหรือว่าฟอร์มกินเนี่ย เราจะเจอประโยคว่าดันสิวเนาะ ใช้แล้วสิวเห่อในช่วงแรกนะคะ เพราะว่ายาเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ช่วยเรื่องลดการอุดตันเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะไปทำให้ไอ microcomedone เนี่ยมันถูกดันไล่ออกมานั่นเองนะคะ มันเลยมีปรากฏการณ์ว่าในช่วง 1 เดือนแรกอะสิวเห่อได้นะคะ ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือถ้าไม่ได้มีผลข้างเคียงอันตรายใดๆอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ยาต่อได้นะคะ พวก microcomedone มันก็จะถูกรักษาหายไปนั่นเองนะคะ